อีตนลูกพี่น้องอะเนาะ ไห้
หืม
ไห้นำลูก แบบว่าเวลา
เบิ่งเวลาเพิ่นแทงน่ะ
เพิ่นเจาะเลือดแล้วแบบ มันบ่ถูกเส้นเลือดแล้วเพิ่นจะค่อยเข็มหาเส้นเลือดแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอบ่ พ่อตาบ่กล้าเบิ่งเลย
ไห้ <laughs> ไปแพ้สองเทื่อ บัดนี้ทางบ่าวทาเพิ่นก็ว่า เออ อยากให้
บ่มา
กลับมื้อนี้เลยว่าซั่นเนาะแต่ว่ากลับช่วงแลงๆเพราะว่า คือเพิ่นนี่ ก็คิดนำเรื่องเงินนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเราหนึ่งมาเราเป็นคนต่างชาติ การใช้จ่ายมันก็สิแพงเนาะแล้วก็ต้องมีค่ามัดจำแบบนี้นะพี่น้องเนาะมัดจำก็ต้องมัดจำหลักหมื่นแบบนี้นะ ทางสาวมุกดาแล้วก็ บ่าวทาเนาะก็ ก่อนอื่นก็ทางสาวมุกดาก็บ่มีหยัง ตอบบุญแทนคุณอ้ายแล้วก็กับพ่อเนาะก็มีแต่ว่าย่อมือ10นิ้วขึ้นเด้อทางลูกก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทางอ้ายแล้วก็พ่อหลายๆเนาะ นอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่าให้มาพานมารให้ โดย สบายดีเด้อกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะพบเจอกันกะคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สำบายดีเนาะ
กะยังอยู่ที่โรงหมอคือเก่าเนาะตอนนี้ทางน้อง อาลิสเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย ก็เลย ลักมาเปิดคลิปเนาะเพราะว่าช่วงนี้หั้นเพิ่นก็อยากงอแงแหน่เพราะว่าถูกเข็มเรื่อย <laughs> ทางหมอเพิ่นก็เจาะอันน่ะเจาะเลือดตลอดเลยเนาะ
อ้าวสมมุติ เขา แม่นบ่นี่นะ คือเย็นแท้
มาซื้อมาแต่เช้าเด้
เออ
กำลังสิมากินข้าวพี่น้องเด้อกินข้าวแล้วก็ลมกันไปนำเนาะเพราะว่ามันบ่มีเวลาอันได้กินแต่เวลาลูกนอนเนาะก็ผลัดเปลี่ยนกันไป ทางบ่าวถาเพิ่นก็
บ่สำบาย
บ่สำบายพี่น้องตั้งแต่มื้อมาแล้ว
อืมเวลาข้อยไอแล้วมันสิ
อาจจะกระปดเอาออก อ่ะมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อ
ปิ้งซีน ก็ยังบ่ทันรู้เนาะว่าสิได้กลับมื้อใดพี่น้องเพราะว่าทางหมอเพิ่นนี่ก็ ยังอันนี้อยู่ ยังเบิ่งอาการของน้องเพิ่นอยู่เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ ขาดน้ำหลายว่าซั่นเนาะขาดน้ำหลายก็เลย ต้องนอนโรงหมอใส่น้ำเกลือ แต่ว่าเรื่อง
ตะกี้บ่าวสาคิดว่าสิ ชวนสาวมุกกลับมื้อนี้ว่าเนาะ พอแล้ว ก็หมอเพิ่นว่าต้องเบิ่งอาการอีกก่อนเนาะ
แม่น
ครับมื้อเช้านี้ไปเจาะเลือด
อีตนลูกพี่น้องอะเนาะ ไห้
หือ
ไห้นำลูก แบบว่าเวลา
เบิ่งเวลาเพิ่นแทงน่ะ
เพิ่นเจาะเลือดแล้วแบบ มันบ่ถูกเส้นเลือดแล้วเพิ่นจะค่อยเข็มหาเส้นเลือดแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่า บ่ถามบ่กล้าเบิ่งเลย
ไห้ <laughs>
ข้อยก็ว่าว่าก็ให้
<laughs>
บ่เฮาเบิ่งเฮาสงสารซื่อๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวเอื้อย <laughs> ก็
ข้าวเด้อ
แบบว่า บ่เคยเห็นเพิ่น เจาะแบบเลือดแบบนี้เนาะ
แม่นๆ
แต่ว่าทางแพทย์หมอนี่เพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่เนาะแล้วก็คือทางหมอเพิ่นนี่ต้องเจาะ
เพิ่น
เส้นเลือดใหญ่เพราะว่าเพิ่นสิตรวจ น้ำในร่างกายแล้วก็สิตรวจ อิหยังหลายอย่างอยู่เนาะที่เพิ่นเล่ามาถ้าว่าเจาะอันน่ะในปลายเล็บในปลายนิ้วมือหั้นสิประเภท ตรวจอิหยังทั่วไปบ่อิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้คือแบบทั่วร่างกายเพิ่นก็เลยต้องเจาะอันเส้นเลือดใหญ่หั้นนะพี่น้อง บัดนี้ ทางน้องอลิสเพิ่นก็แบบ ยังบ่ทันได้ตื่นนอนซ้ำเนาะแบบปลุกไปนะเพราะว่าทางแพทย์เพิ่นอยากให้อันน่ะอันผลตรวจออกมาแต่เช้าแน่เนาะเพราะว่าหมอใหญ่เพิ่นสิขึ้นมาหั้นนะพี่น้อง
แม่น มื้อนี้บ่
แม่น
อ๋อมื้อนี้หมอใหญ่เพิ่นสิขึ้นมา
หมอแม่นหมอผู้ที่เพิ่นเคยมาหั้นล่ะ
อืม
มาเบิ่งอาการ
เพราะว่า เรามานอนนี่ก็ 2 คืน 3 คืนมื้อแลงเนาะ หรือว่า
สองคืนมื้อนี้ คันนอนอีกมื้อแลงก็3มื้อ แต่ว่านอน ก็ยังบ่รู้ว่าสิออกมื้อใดเนาะพี่น้อง แล้วก็
ก็คือคิดก็ว่าตาก็คือว่าสิชวนสมุกเมื่อ ตอนนั้นเงินก็บ่มีเงินก็สิเบิดแล้ว
คือแบบ การใช้จ่ายก็แบบ ก็หลายอยู่เนาะ
แม่นหรือว่าหลายพอสมควรอยู่
คือ คืนแรกนี่ คืนแรกนี่สาวมุกดาบ่ได้จ่ายเนาะ รุ่งเช้าขึ้นมาของมื้อวานนี้ บัดนี้ก็ เพิ่นอั่นให้ไปเคลียร์บิลเนาะ เฉพาะของมื้อแรกนี่สิตกอยู่4,900มันจะมีปลายนำแต่สาวมุกดาจำปลายมันบ่ได้เนาะ แล้วบัดนี้ทางหมอเพิ่นนี่ให้มัดจำไปอีก5,000ให้จ่ายเป็น10,000แบบนี้นะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ คิดแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่า
มีอยู่โรงใบนำบ่ตา
แม่นแต่ว่า
เบิด ก็จะก็
เพิ่นก็บอกอยู่ถ้าว่าการใช้จ่ายบ่ฮอดหมื่นก็
เดี๋ยวว่าสมมุตินี่สมมุติ
เพิ่นก็สิได้อั่น
นะเนี่ย
ส่งคืนเนาะ
มีสองใบนี่แหละ
แต่ว่านี้เราก็นอนโรงบาลก็สองคืนแล้ว อันนี้บิลจ่าย สองบิล
สองบิล
บิลละ 5,000 บาทเนาะตอน เอาไว้ อันนี้หันเก็บไว้ดีๆเด้อบ่าวถาเด้อ
แม่น เหี้ยมันโอ้ยเนาะ
ตามหาเนาะ นี่เพิ่นก็เสือจ้ะ
เฮ้ย
ยิ้มไม่ก็จะบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
ไอจน จักสิว่าผู้ใด
น่าจนซีดเนาะ เป็นบ่ชอบ อยากอัน ไปให้ไปหาหมอแต่ว่าบ่ยอมไปแบบว่าย้านเพิ่นไปซักประวัติ นู่นนี่นั่นย้านมันโดนแล้วย้านบ่มีไผเบิ่งคนน้อยเพิ่นก็เลยให้สาวมุกดา
มันยากนะพ่อแม่พี่น้อง
ซื้ออันเอายามากินเนาะ
คือว่าเราสิแล่นนั่นแล่นนี่กับบ่าวถาก็บ่ได้มีแต่ไอซื่อๆล่ะ มันมื้อนี้มานำกันสองคนเนาะ
มา
มันต้องสลับกัน บ่าวถาเบิ่งดูสมมุติไปซื้อหั้นซื้อนี่หรือว่า
ส่วนหลาย
เพิ่นใช้ไป
บ่าวทาเพิ่นยังบ่เคยไปแล้วเพิ่นบ่ไหวหั้นนะพี่น้องเนาะแบบ
เอานั่นเอานี่
เพิ่นยังดึมๆลำๆอยู่ <laughs> กับร่างกายเพิ่นก็แบบอ่อนเพลียเปลี้ยลอยแหน่ก็เลยแบบ มีแต่ลูกเนาะสาวมุกดาจะเป็นคนแล่นนั่นแล่นนี่เนาะก็เลยบ่ได้ไปก็เลยซื้อยามากิน
บ่าวถาไข้มาแต่บ้านพู้น
<laughs>
มื้อนั้นก็เป็นไข้อยู่แต่ว่ามาพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าบ่มี คนมานำเนาะสองคนเราก็เลยตัดสินใจมาทางบ่าวถาก็
ลืมเอิ้นเด้อเอ้ยกินข้าวเด้อ <laughs> ลืมเอิ้นแล้ว กินข้าวอะ นั่งกินเตียงนอนเนี่ยบ่อนบ่าวถานอนนี่เนาะ
บางทีก็ เราเป็นไข้เราแบบมันเมื่อยนะบางทีก็มันอยาก บางทีก็เฮ็ดให้เรานี่
หงุดหงิด
ลืมนะหงุดหงิดแบบว่า มันบอกบ่ถูกอะ
บ่แบบ ร่างกายเรามันบ่สบายแล้วก็แบบ เพิ่นน่ะอยากชวนสาวมุกดาเมือมื้อนี้เนาะอันหนึ่งมาก็ การใช้จ่ายนำแต่ว่า
แม่น ยังดี
ยังดีที่ว่าอันทางอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะอยู่ทางฝั่งไทย
โดย ว่า
เป็นทางอ้ายฮักทางอ้ายทาเพิ่นก็ได้สุดได้ช่วยมา
โดย
สองเทื่อแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นได้ช่วยมา
แม่นเทื่อแรกก็ 10,000
โดย
ตอนมาเนาะตอนสิมาน่ะ
โดย
ทางอ้ายเพิ่นก็ให้มา
แล้ว มื้อหนึ่ง
หา หมออยู่ภาคใต้ตั้งแต่ หลายมื้อเนาะแต่เราบ่ได้มาซุตะกี้เนาะแต่น้องเพิ่นเป็น
แม่นเพิ่น แม่น
แรกๆเพิ่นจะ
โดยคือทางอ้ายเพิ่นนี่จะให้สาวมุกดากับบ่าวผานี่พามาตั้งแต่มื้อเพิ่นเป็นมื้อที่สองเนาะ
มา
แต่ว่ายังบ่ได้มาก็เลยเพิ่นเป็นอันนี้แล้วก็ยังบ่เซาเทื่อก็เลยตัดสินใจมาหาหมออยู่พี้อีกเพิ่นก็ให้มามื้อหนึ่ง แล้ว
แล้วก็
รอบสองมาก็ให้มาอีกมื้อหนึ่งก็โอ้
นี่เป็น 20,000
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะ
โดยขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
ถ้าว่าบ่ได้อ้ายเพิ่นนี่มื้อนี้ย้านได้กลับแท้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะแบบ <coughs> อันน่ะเราก็เกรงใจเพิ่นเนาะแบบว่าเพิ่นก็ช่วยมาหลายหั้นนะพี่น้องเนาะคือก่อนที่จะไปมื้อแรกนี่เพิ่นก็ช่วยมาแล้ว3,000เนาะทั้งเบิดอ้ายเพิ่นก็ช่วยมาเป็นจำนวนเงิน23,000แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าอยู่บ้านเรามันก็การใช้จ่ายมันก็สิบ่แพงปานใดเนาะ แล้วบัดนี้ มาพี้ก็คือว่าหั้นแหละแบบการใช้จ่ายก็คันเรามัดจำไปก็ยังเป็นหมื่นแล้วแต่ว่า คือเราก็บ่รู้ว่าอั่นเราสิได้นอนโรงบาลจักมื้อ บัดนี้คนน้อยเพิ่นก็ยังบ่ทันดีขึ้นหั้นนะแต่ว่า คืออาการของมื้อวานนี้เพิ่นก็ถ่ายเป็นแผลสองเทื่อ บัดนี้ทางบ่าวถาเพิ่นก็ว่าเอออยากให้
บ่มา
กลับมื้อนี้เลยว่าซั้นเนาะแต่ว่ากลับช่วงแลงๆเพราะว่า คือเพิ่นนี่ ก็คิดนำเรื่องเงินหั้นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเราหนึ่งมาเราเป็นคนต่างชาติ การใช้จ่ายมันก็สิแพงเนาะแล้วก็ต้องมีค่ามัดจำแบบนี้นะพี่น้องเนาะมัดจำก็ต้องมัดจำหลักหมื่นแบบนี้นะแต่ว่า ถ้าสมมุติเราบ่มีเงินหลักหมื่นนี่ก็เราก็จ่าย เฉพาะส่วนค่ายาที่เพิ่นเฮ็ดบิลมาให้ แบบนี้ก็ได้หั้นนะพี่น้องก็เอาตามที่ว่ากำลังเราไหวแบบนี้นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันดีขึ้นตอนนี้ เราก็บ่รู้ว่าเราสิได้นอนจักคืนเนาะก็เลยจ่ายค่ามัดจำไปพี่น้องเนาะ
แม่
แต่ก็มาฟังอีก มื้อนี้ว่าสิต้องมีการใช้จ่ายหยังบ่หรือว่า เงินในงบที่เราจำไปมื้อหนึ่งหรือว่ายังพอ ค่าหืดค่าหมอบ่หรือว่าจั่งใดก็มาฟังกันอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ทางสาวมุกดาก็สิมา แจ้งคลิปอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เป็นไดบ่คะ <laughs> อยู่ก่อนเนาะเพิ่นอยากเมือ
แม่น
แต่ก็ทาง อ้ายเพิ่นนี่ก็บ่อยากให้กลับเนาะพี่น้อง เพิ่น
เลาว่าอยากให้ ทางน้องนี่เพิ่นนี่หายก่อนเพราะว่าทาง ย้านเอาเมือแหละ จักหน่อยบ่เซาแหละ กลับมาหาหมออีกมันยาก ก็เป็นความอ้ายเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น แม่นแบบ
ถ้าเราได้มาแล้วก็ตกกระเทินได้มาก็ อยู่ให้มันเซาเนาะจั่งค่อยกลับทีเดียว
โดย
บ่าวตาก็กินข้าวบ่แซ่บตั้งแต่มื้อ <chuckles> หาก็มื้อนี้แล้วไคแน่กินข้าว
กินข้าวบ่ กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับบ่
<chuckles> นอนก็นอนนี่แหละนอน <chuckles>
มัน แบบ
อา
เรามาอยู่แบบนี้มันก็พื้นที่มันก็ค่อนข้างว่า
แม่น
คือว่าแหละมันบ่คือห้องพิเศษเนาะ
แม่น
ที่แรกว่าจะไปห้องพิเศษคืน1,500เอ๊ย1,400ก็เลย บ่ได้ไปเนาะเพราะว่ามันแพงก็เลย เก็บเงินส่วนนั้น <laughs> มาไว้เป็นค่ารักษาหรือว่าค่ายาเนาะ ก็เลยอยู่ซี้ก็อยู่ไป
คือว่าเราอยู่จั่งซี้กับหมู่ก็อยู่หลายคนอยู่เดะเนาะ
โดย ของเรานี่เราจะมา มีค่ามัดจำนี่อาจจะหนึ่งก็เราเป็นคนต่างชาติเนาะ
แม่น น่าจะเป็นเกี่ยว กับเนี่ย เราเป็นคนต่างชาติมันก็เลยแพงเนาะ
แม่น มีคนอั่น คนลาวนำกันที่ว่าเพิ่นมาที่ว่าลูกเพิ่นเป็นไข้ที่ว่าสาวมุกดาเคยเล่าไปนะพี่น้อง นั่นเพิ่นก็ เสียไปก็เพิ่นนอน3คืนเนาะก็เบิดไป20,000กว่า แต่ว่า
ค่ะคือ
แต่ก็คือว่าแหละแบบมันก็ขึ้นอิงตามบางเคสเนาะถ้าว่าเคสใดหนักมันก็คือว่าเนาะก็หนักแน่ คันคือเคสใดนี่ก็บ่ปานใดพี่น้องเนาะเสียอยู่แต่ว่ามันก็บ่หนักส่ำเคสอันที่แบบหนักเนาะ
แต่ว่าเพราะว่า ถ้าคือ เงินหลัก5,000หรือว่าบ่ฮอดหมื่นบ่กล้าข้าม <chuckles>
อื
เนาะ
มถ้าว่าเรามานอนคืนแบบ
ถ้าเรานอนคืนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าเราสิมานอนคืนนี่ก็แบบต้องเตรียมเงินหลักหมื่นมาเนาะ มาก็ มานำเดียวกันกับอันสาวกึมพอดีเพิ่นมา พ้อกันอยู่หว่างอันด่านมุกดาหารก็ขี่รถมานำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นพาสาวบัวมา
อืม
บ่เพิ่นสาวบัวเนาะก็สิเล่าให้บ่าวทาฟัง
โดย
ก็ ไปเมื่อวานนี้เนาะไปอันน่ะพ้อทางสาวกึม อาการทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ถือว่า หนัก
คือว่า
หนักแต่ว่า ทางเป็นปัวนี่ก็ เพิ่นช่วยได้เนาะแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับเงิน
อืม
แต่ว่าคือทาง อ้ายเพิ่นหรือว่าผัวเพิ่นเนาะก็เพิ่นก็ จนปัญญาแล้วพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะแบบว่า
เออ
คือ บ่มีเงินบัดนี้คือว่าเพิ่นให้ฟอกไตอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะก็เสียเงินหลาย
อืม
ก็เลยมื้อนี้ก็สิได้ออกจากโรงบาลแล้วก็กลับบ้าน
หรือว่าอ๋อ
เมือ ก็มีแต่ว่า
เบิ่งอาการแล้วก็ทรุดลงแรงเนาะ
แม่นมาเห็นก็ถือว่า ลงหลายเพราะว่าท้องใหญ่ขึ้นผัดหน้าเพิ่นโวบตอนที่สาวมุกดาพ้อเพิ่นน่ะ หน้าเพิ่นก็ยังเต็มยังเซาะยังใสกว่านี้อยู่แต่นี่แบบหน้าเพิ่นซีด
แม่น
อันนี้แหละพี่น้องเนาะ
คือว่า FC หลายคนน่าจะรู้เพราะว่า
ก็
ตอนนั้นก็เห็นทาง อ้ายจันทร์เพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็เอาไปรูดน้ำออกเนาะตอนนั้นเนาะ
โดย ก็มีแต่ว่า ทางเราก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะเพราะว่า เพิ่นนี่ก็ เป็นมาโดนพอสมควรเนาะบ่าวหาไปหาหมอนี่ก็
เนาะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ถือว่าโอ้สุดซอยมาหลายพอสมควรอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าอาการทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ บ่ดีขึ้นปานใดเพราะว่าจากไข้แน่แล้วก็ เป็นอีกบางเทื่อพี่น้องเนาะ โดย ว่ามาแล้วก็ โอ้ ก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น เห็นแล้วก็น่าสงสารเพิ่น
ทำใจเนาะ
แม่น
ฟอกไต ว่าเราบ่มีเงินนี่ก็
แต่ก็ต้องทำใจฟอกไตนี่คือ โรคเศรษฐีสมมุติ
บ่
แม่น
แล้วแล้วบ่
คือเฉพาะคนรวยเท่านั้นล่ะ จั่งสิมีเงินฟอกเนาะ
บ่
ราคาก็สูง สมมุติแม่น
ก็คือทางหมอเพิ่นก็มาถามเกี่ยวกับอาการเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทางหมอเพิ่นว่า บ่ฟ้าวให้กลับ เพราะว่าอาการน้องเพิ่นยังบ่ทันดีขึ้น แล้วอีกอย่างคือตอนนี้น้องเพิ่นมีไข้ ไข้ก็ พอกินยาก็เซา ไข้ลด พอเบิดพิษยาแล้วก็ไข้อีกแบบนี้นะพี่น้องเพิ่นก็เลย ให้ติดตามอาการ ไปอีกก่อนแล้วตอนนี้ก็คือทาง เกลือแร่บ่อิหยัง
แม่น
เออน้ำเนาะ เพิ่นว่ากินนี้เนาะ
นะต้องก็แล้ว
ตอนนี้หั้นก็ดีขึ้นหลายแล้วตอนนี้เพิ่นก็ ลดปริมาณน้ำเกลือลงเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ถ่ายมาหลายมื้อหรือว่าถ่ายหนักก็ ขาดน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยตอนนี้ก็ ทางหมอเพิ่นก็ ลดน้ำเกลือลง ก็ มีแต่ว่าทำใจ <laughs> อยู่อีกก่อน <laughs> เพราะว่า คือว่าหั้นแหละถ้าสมมุติว่าอาการบ่ดีขึ้นเนาะ เราก็ต้องได้ อยู่ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเมือแล้ว เป็นมาอีกก็สิหนักอีกพี่น้องเนาะ ก็สิหนักตื่มก็เลย จั่งใดก็ทำใจไว้ก่อนเนาะท่าเนาะอดเอาเนาะเพื่อลูกเนาะ คือแบบซี้ก็มันก็บ่มีไผอยากมาอยู่เนาะแต่ว่าเราก็ จำเป็นเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเซาอีกอย่างมาฮอดมือแพทย์มือหมอน้องเพิ่นดีขึ้นก็เราก็อยากให้น้องเพิ่น เซาคักๆหรือว่า ได้รับคำอนุญาตจากหมอก่อนถึงจะกลับบ้านเนาะถ้าสมมุติว่า เรากลับไปโดยพลการความตัดสินใจเราเองนี่ก็หนึ่งมาก็ย้านหนึ่ง เชื้อโรคมันกลับคืนอีกย้านเป็นคืนอีกมันก็สิได้ยาก ก็ตกกระเทินเราได้มาแล้วก็ อยู่ก่อนซะเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าโล่งใจไปหลายกับการใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางคือว่าแหละทางเรานี่ก็ จ่ายก็ ส่ำอันนี้เนาะแต่ว่าคันว่าเราบ่มีมาก็พร้อมสู้หั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็อันนี้ก็โอ้ก็ถือว่ายอมือสุดหัวพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นแล้วก็มีทางคุณพ่อนำเพิ่นก็ได้สุดได้ช่วยมาตอนที่ว่ารักษาอยู่บ้านเนาะนั่นก็5,000 บาทก็โอ้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ที่ว่าทางเพิ่นก็เบิ่งเห็นแล้วก็เป็นห่วง คนน้อยเพิ่นแล้วก็ได้สุดได้ช่วยเรื่องค่าหื้อค่ายาเนาะ เพิ่นก็ย้ำสาวมุกพี่น้องเนาะ คือแบบ เพิ่นว่าเพิ่นจะช่วยเต็มที่
โดย
ขอแต่ว่าให้คนน้อยเพิ่นนี่เซาเนาะ บ่อยากให้กลับโดยพลการเพิ่นว่าส่วนที่ว่าการใช้จ่ายนี่เพิ่นสิรับผิดชอบเพิ่นว่าเนาะก็โอ้ยพี่น้องเนาะฟังแบบนี้ก็
อืม อืม
เราก็
จักสิอั่นตอบบุญแทนคุณเพิ่นแน่เนาะ
แม่นก็แบบ ดีใจเนาะที่ว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยในช่วงเวลาเราคับขันในช่วงที่ว่า เราแบบ ชอกมาหาบ่ทัน แบบนี้นะในช่วงที่ว่าทางน้องเพิ่นเป็นเนาะ ก็เพิ่นก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพิ่นก็ว่าขอแต่ว่าดูแลคนน้อยเพิ่นให้ดีแล้วก็พอเนาะมีแต่ว่า
แม่ ให้ดี
take care ดูแลน้องเพิ่นน่ะพอแล้วเรื่องการค่าใช้จ่ายนี่ก็ทางอ้ายเพิ่นก็สิช่วยก็ พี่น้องก็ได้แต่ภาวนาเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวก็กินข้าวนำเว้าไปนำพี่น้องกินข้าวยังบ่ทันอิ่มซ้ำ
แม่ มาเพิ่นก็ยังมาเป็นภาระให้เราเนาะ
ตอนนี้ก็
ก็อ๋อเนาะสมมุติ
รับภาระ
อืม อันนี้แหนมบ่เนี่ย กิน
คือเราช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปทางอื่นเนาะ
อืม กับลูกก็
อัน
บ่ค่อยสำบาย
คนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับ
พวก
YouTube เบิ่งวิวอิหยังซี้แบบ เพิ่นก็คือสิเข้าใจเนาะแบบว่าคือหนึ่งเราก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปสองมาวิวเราบ่ขึ้นก็ รายรับเราก็จาก YouTube นี่ก็ มันก็ บ่หลายหั้นนะพี่น้องเนาะก็คือจั่ง นี่แหละก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปเนาะถ่ายทางน้องอลิสเพิ่นลงนี่ก็วิวหลักร้อยเนาะ1,100 1,100ก็สิได้เท่าใดพี่น้อง <laughs> ได้อยู่บ่อัน1เหรียญเนาะบ่ได้ซ้ำ1เหรียญเนาะ วิวหลักพันพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าการใช้จ่าย
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะสามมุกเนาะ
แม่นก็การใช้จ่ายเราก็คือเว้าหั้นแหละเนาะแบบ ก็ อันนี้พี่น้องช่วงนี้ก็แบบ บ่ค่อยได้ไปก็มันก็นั่นแน่เนาะ
แม่น
ก็ มีแต่ว่า ขอบมกขอบใจ FC เบิดซุผู้ซุคนเนาะที่ว่าเพิ่น เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องเพิ่นนี่คือสิเพลียแรงเนาะแบบว่า ฉีดยามากินนมแล้วก็นอนเลยพี่น้องยายังเราบ่ได้กินซ้ำ หายอยู่ตาตูบตาโปเนาะ เอาละค่ะพี่น้องเนาะ
หายแบบมือมา
ก่อนอื่นเนาะ ก็ ทางสาวมุกดาแล้วก็ บ่าวทาเนาะก็ ก่อนอื่นก็ทางสาวมุกดาก็บ่มีหยัง ตอบบุญแทนคุณอ้ายแล้วก็กับพ่อเนาะก็มีแต่ว่าย่อมือ10นิ้วขึ้นเด้อทางลูกก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทางอ้ายแล้วก็พ่อหลายๆเนาะ เพิ่นก็บ่ให้ประสงค์ชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าอ้ายฮักอ้ายใจดีอยู่ทางฝั่งไทย ที่สุดซอยค่าหืดค่ายาทางน้องอลิสาเพิ่นมาในครั้งนี้ทางลูกหลานก็ ขอให้ อ้ายและครอบครัวเนาะและก็พ่อและครอบครัวจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะ สิเฮ็ดธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน อ้ายสุดซอยมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษร้ายอย่าให้มาพานมารร้ายอย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังไรอย่าได้มีมาใกล้เด้ออ้ายท้ายนี้ก็ขอให้อ้ายแล้วก็พ่อมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อสาธุเนาะ
สา ธุเนาะ
ก็มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ นี่แหละ ก็มีแต่ว่าติดตามกันEP ต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาอัปเดตประมาณส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะก็ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี ถ่ายอันน่ะข้อยสิเอารูปนี่นั่งดีๆนั่งดีๆ เด้อ นบมือ1 2 3ยิ้ม โอเค